ใหม่บริการเติมเกมผ่านเว็บ golden เติมเกม ดอท คอม ให้บริการเติมเกมมากมายในราคาถูก และเติมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมได้ เติมดี เติมไม่มีอั้น เติมถูกปลอดภัยใช้แค่เลข ยู ไอ ดี ตัวละคร เพื่อนๆที่สนใจติดตามข่าวสารโปรโมชั่น สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท โกลเด้นเติมเกม และเพจ Facebook Golden เติมเกม เพื่อนๆคนไหนที่อดใจรอไม่ไหว สามารถกดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอตอนนี้เลย น่าจะลงตีหนึ่ง ฝั่งนู้น หึ เพื่อนเอาแล้ว อ๋อ ต้นไม้ฮะ โอเค นี่ไงแล้ว แค่เดี๋ยวเราชุบเพื่อนก่อน หึ เอ้า บนหลังคาเหรอ วิ่งล่อ ล่อให้ อือ <laughs> ล่อให้นะ เดี๋ยวมันซ้อมเพื่อน หึ บอทเหรอ โอเค ข้างในนี่มีเป็นตี้เลย <laughs> ไม่กล้าเข้าไป มาจากไหนกันตี้นี้ ซ้ำกันเลย รีบให้เพื่อนเข้าไปชุบ ต้นไม้นะฮะ สามตัวเหรอ ล่อ ล่อ ออกมา วิ่งให้ยิงขนาดนี้ เอาไหม ฟัก อุ๊ยอุ๊ย สวย ทำไงเขาก็ไม่ออกมาทุกคน ระเบิดผมไม่แม่นด้วยดิ นี่ไงแล้วสามตัว ให้เพื่อนเอาชุบแล้วกัน <laughs> โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ไหนวะ โอเค หนีก่อน หนีก่อน ไม่น่าไหว มองไม่เห็น ไว้เจอกัน โอ้ อยู่เป็นตี้เลย สองสามคน อืมอีกนิดเดียว ให้สกาคูณสามก็ยิงดีเหมือนกันนะ เป้าจิกดีมากเลย อ๋ออ๋อเดี๋ยว ถึงกับนอนยิง ไม่บอกว่าผมไปดีกว่า แต่โดนอ้อม หืม นอนอะไรตรงนี้ครับ <laughs> ระเบียง ปั้ง ไม่โดน หืม หมวกสาม สลิงไปแล้ว เอ้า ซ้ำไม่ทัน สักพัก โอ๊ยโอ๊ย หลังอ๋ออยู่ทุกทางเลย <laughs> ต้องรีบหนีแล้ว ช่วยด้วยเบอร์สี่ หืม ฝั่งนี้ก็มีอ๋อ สวย ไม่นะ ปุ่มโดดไม่ทำงาน กดไม่โดน อะ ไม่มีคนเหรอ เห็นคนเดียว โอ้ เอ้ากระสุนหมด หืมเสียดาย ไม่งั้นล้มอีกหนึ่ง ข้าง ล่างเรา
I got supplies.
อืม โอเค เหมือนตรงบ้านตรง ตรงนั้นอะ โอเค โผล่มาแบบนี้เลยเหรอ เอ้า
Awesome.
คนนะเนี่ย ลงมาจากไหนวะเนี่ย อืม
Awesome.
ทำไมคูณสามยิงดีแบบนี้เนี่ย สบายนิ้วมากเลยอะ โอ้ ตกใจหมด สองรอบแล้ววันนี้ แบบนี้ มีอีกไหม โอ้ยขาดนัดเดียว น่าจะนัดเดียวนะ โอเค เพื่อนเก็บ airdrop ไป เหมือนใต้สะพานแล้วก็
Watch out!
เอ่อ แล้วก็นอกวงมั้ง อ๋อ ตกใจเพื่อน
Watch out!
อืม อืม นอกวงมาพอดี เอ๊ะ <laughs> บอทมาถูกจังหวะสุดๆ ใต้สะพานไม่รู้กี่คนอะ ไหนจะนอกวงอีก อ๋อเดี๋ยวนะ เบอร์สี่ <laughs> โดนใครยิงวะเนะ อืม ข้างหลัง อ๋อ เพื่อนโดนข้างหลังเหรอ อ๋อ แค้น แค้น เราต้องไปดักไอตีนี้ ชอบ โอ้ เอ็ม โฟร์ พอดี ชอบตายเกิดก็แบบนี้แหละ มาพอดีเลย
Marked a location. I got supplies.
ไม่ต้องเล่นครับ ต้องมีอีกดิ ของนอกวงเลยเหรอ หึ มีคนวิ่งเข้าบ้านมา
Help! Watch out!
เอ้า
Help!
เดี๋ยวนะเพื่อนนะ
Watch out! Help!
นี่ไงแล้ว
Help!
โดนดัก มันต้องมีอีกอ่ะ มันต้องมีเยอะมากนอกวงอ่ะ นี่ไง ไอพวกเข้าวงช้า หึ มีรถมาอีกคัน พอบอกแล้วนอกวงเยอะมาก หึ อือหือ อ๋อ เสียดาย ช้าไปหน่อย อืม ไกลมาก ข้างหน้าเรามีนะฮะ แต่ไม่รู้ไปไหนแล้วบนเนี้ย
I need consumables.
อ๋อ ร้านค้าตรงนี้ด้วย ซื้อของดีไหมนะ
Help!
เอาเพื่อนตกอะไรอ่ะ นี่ไง
Awesome.
เอาตีนี้ไปแล้วเหรอ เหลือข้างหน้า
Help! This way to the play zone.
น่าจะข้างบนด้วย ข้างล่างมีไหม โอเค เหลือข้างบนแล้วอ่ะ Airdrop
Help! Marked a location.
เอ๊ะเพื่อนโอ้โหซ้ำเลยเหรอ โอเค เจ็บมาก โอเคครับผม